สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กัปตันดูอิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ผม จะมาสอนหรือว่าสาธิตการสร้างเพลย์ลิสต์วิดีโอนะครับบนเพจ Facebook ของเรานะครับทุกคน การสร้างเพลย์ลิสต์นะครับก็เพื่อเป็นการจำแนกหรือว่าแบ่งประเภทวิดีโอของเรานะครับในเพจ Facebook ของเรานะครับ อันนี้ผมจะสอนบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับทุกคน โอเคครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้ามาที่ หน้าโปรไฟล์ของเพจ Facebook เรานะครับทุกคน อันนี้ผมเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเพจผมแล้วนะครับ ก็เป็นกัปตันดูอิตนะครับ และให้เรามาดูฝั่งด้านซ้ายมือนะครับของเรานะครับ ให้เราไปเลือกคำว่า Meta Business Suite ครับทุกคน ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ โอเคครับ คลิกเข้าไป และก็ให้เรามาเลือกตรงคำว่าเนื้อหานะครับทุกคน นี่นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปตรงเนื้อหา โอเค คลิปนี้ผมจะทำแบบกระชับเร็ว แล้วก็ได้ใจความนะครับ เน้นๆเลยนะครับทุกคน และให้เรา มาต่อที่คลิกตรงคำว่า collection นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกลงมานะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ playlist นะครับทุกคน และให้เรามาสร้าง playlist ตรงนี้นะครับ คลิกตรงคำว่า playlist ใหม่นะครับ นี่นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งตัวนี้ขึ้นมานะครับทุกคน หัวข้อแรกก็จะเป็นชื่อ playlist นะครับ ก็ให้เราตั้งชื่อ playlist ของเรานะครับ ผมจะตั้งว่า ทดสอบนะครับ แล้วก็คำอธิบายเราก็ใส่เข้าไปอธิบาย playlist ของเราว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ นี่ผมจะอธิบายว่าเป็น ทดสอบ สร้าง playlist นะครับ สร้าง playlist นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นหัวข้อต่อมานะครับ ก็เป็นหน้าปกนะครับทุกคน ใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่นะครับ โอเคครับ ผมจะสาธิตให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ให้เรา กดถัดไปนะครับ พอเราเสร็จแล้วขั้นตอนนี้นะครับ กดถัดไป ทีนี้ก็จะเข้าสู่หน้าการเพิ่มวิดีโอจากคลังนะครับ ก็คือเพิ่มวิดีโอที่เราอัปโหลดบน เพจเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ และเขาก็จะให้ค้นหาจาก ID หรือว่าคำบรรยายของวิดีโอนะครับ ผมจะแนะนำในคลิปนี้ให้ทุกคนไปค้นหาจาก ID นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ID วิดีโอเรา คือตัวไหนนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมมาที่หน้าเพจของแล้วนะครับ แล้วเรามาเลื่อนหาวิดีโอที่เราอัปโหลดลงไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบการสร้างเพลย์ลิสต์นะครับ นี่นะครับ เป็นวิดีโอนี้นะครับ และให้เราเอาเมาส์เรานะครับ มาชี้ตรงนี้นะครับ ตรงเวลาที่เราอัปโหลดคลิปลงไปนะครับ แล้วมันก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาเป็น วันเดือนปีของการอัปโหลดวิดีโอของเรานะครับ ให้เราคลิกลงไปตรงนี้นะครับ ตรงเวลานี่นะครับ คลิกเข้าไปปึ้ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กัปตันดูอิตนะครับ
มันก็จะเด้งอันนี้ขึ้นมานะครับ
อันนี้
นี่นะครับ ให้เรามาดูที่ URL นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวเลขนี้นะครับ คือ ID ของวิดีโอของเรานะครับ นี่นะครับ ให้เราก๊อปตัวเลขนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ที่เป็นตัวเลขนะครับทุกคน แล้วก็คัดลอก แล้วก็มาที่ Meta Business Suite อีกทีนะครับ และก็ให้เราคลิกแล้วก็วางตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับคือ ID ของวิดีโอของเรานี่นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาทดสอบสร้าง playlist นะครับ โอเคครับนี่ทุกคนดูตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ วิดีโอนี้คือมันยังไม่อยู่ใน playlist ไหนเลยนะครับทุกคน
เป็นวิดีโอที่ผมบันทึกไว้เพื่อที่จะ ใช้
มันยังไม่ได้อยู่ในจัดอยู่ใน playlist ไหนนะครับ ทีนี้เรามา กดติ๊กตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกวิดีโอนี้แล้วก็เผยแพร่นะครับ เผยแพร่ playlist นี่นะครับ โอเค ทีนี้ มันก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ การสร้าง playlist ของเรา ชื่อ playlist ของผมก็คือทดสอบนะครับ แล้วก็ วิดีโอที่ดึงเข้ามาใน playlist นี้นะครับ ก็คือชื่อวิดีโอก็คือทดสอบสร้าง playlist นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูว่า ไอ้วิดีโอนี้เข้าไปอยู่ใน playlist ทดสอบของผมที่ผมสร้างเมื่อกี้หรือยังนะครับ โอเคครับ reload แป๊บนึง reload แล้วก็มาดูนะครับ นี่นะครับทุกคนนี่มันขึ้นแล้วนะครับวิดีโอนี้นะครับ มันขึ้นว่าโพสต์วิดีโอไว้ใน playlist ทดสอบเรียบร้อยนะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูที่ playlist ของเรานะครับ คลิกเข้าไป นี่นะครับ ก็วิดีโอตัวนี้ก็จะมาอยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่นะครับประโยชน์ของการสร้าง playlist ก็คือ เป็นการจำแนกหรือว่า จัดประเภทของวิดีโอของเรานะครับ บนเพจของเรานะครับ บนหน้าเพจของเรา บางทีเราทำหลายเรื่องหลายอะไรพวกเนี้ย เราเป็นเกี่ยวกับ โค้ชหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราสอนนะครับ หรือว่าเราคลิปของเรามันมีหลากหลายประเภทเราก็จำแนกประเภทหรือว่าสร้าง playlist แบบนี้ไว้เพื่อ จำแนกประเภทวิดีโอของเราไว้นะครับ มันจะเป็นประโยชน์มากนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับ คนที่ทำเพจ Facebook แล้วก็ต้องการที่จะสร้าง playlist อย่างนี้นะครับ ก็ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกัปตันดูอิดด้วยนะครับ อันนี้ผมสอนสร้างจากคอมพิวเตอร์นะครับ และคลิปต่อไปผมจะสอนสร้างบนโทรศัพท์มือถือนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ